เกี่ยวกับเรื่องอุเบกขาครับ ขอความกรุณาพระอาจารย์อธิบายอุเบกขาในพรหมวิหารสี่
อือฮึ
บารมี10โพชฌงค์7แตกต่างกับอุเบกขาในวิปัสสนูกิเลส10อย่างไร
อือฮึ
ขอทราบพระสูตรเกี่ยวเรื่องอุเบกขาตามแนวพุทธพจน์ด้วยครับ
อือฮึ อุเบกขาเนี่ยพระเจ้าเช่นท่านแบ่ง ท่านพูดหลายอย่างเหมือนกันอย่างหนึ่งก็เช่นว่าอุเบกขาที่อิงอามิตร อุเบกขาที่ไม่อิงอามิตร นะอุเบกขาที่ไม่อิงอามิตรยิ่งกว่าไม่อิงอามิตร นะ อุเบกขาที่อิงอามิตรเช่นอะไร ตากระทบรูปมักจะเกิดพอใจไม่พอใจบางทีก็อุเบกขา เราได้ยินเสียงเพลงนี้ เฉยๆธรรมดาเห็นรูปเฉยๆ อันนี้คืออุเบกขาที่ อิงอามิตรเนื่องด้วยรูปธาตุธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนะ อุเบกขาที่ไม่อิงอามิตรนั่งสมาธิ จิตปล่อยวาง นะอกุศลปล่อยวางปิติปล่อยวางวิตกวิจารปิติสุขพวกนี้เกิดอุเบกขานี่อุเบกขาที่ไม่อิงอามิตร นะไม่อิงด้วยรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส นะ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย นะ ส่วนอุเบกขาที่ไม่อิงอามิตรยิ่งกว่าไม่อิงอามิตร ก็คืออุเบกขาที่เข้าไปสัมผัส วิมุตติ นะ นี่พระเจ้าจะแบ่งอุเบกขาสามระดับอย่างนี้ นะ อุเบกขาแต่ละระดับมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์หมดดีหมด นะ ประโยชน์ของอุเบกขาคือการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่ง โทษของอุเบกขามีไหมมี อุเบกขาก็เดินไปสู่ความดับ พระเจ้าบอกว่าท่านไม่เห็นโทษของอุเบกขาเลย นอกเสียจากว่ามันดับไปได้ นี่สังเกตอุเบกขาให้สังเกตแค่นี้พอละ นะ อยู่อุเบกขาอาศัยอุเบกขาเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ นะ อุเบกขาในโพชฌงค์เป็นยังไง อุเบกขาสัมโพชฌงค์เมื่อจิตตั้งมั่นแล้ว ภิกษุนั้นเป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะซึ่งจิตอันตั้งมั่นแล้วอย่างนั้นเป็นอย่างดี นะ จิตตั้งมั่นแล้วก็ เข้าไปเฝ้าดู เข้าไปเฝ้าดูเหมือนกับเราไม่ไปเป็นจิตตั้งมั่นนะแต่เข้าไปเฝ้าดูความตั้งมั่นนั้น นี่ก็อุเบกขา ในโพชฌงค์อย่าไปยินดียินร้ายกับจิตตั้งมั่น <coughs> บางคนจิตตั้งมั่นก็ ดีใจโอ้โหนิ่งสงบเบาสบายดีกันนะ ยินดีอีกแล้ว นะอุเบกขาเฉยๆนี่ไงอุเบกขาในจิตตั้งมั่นอุเบกขาในโพชฌงค์ นะเฝ้าดูเฉยๆเฝ้าดู มันไม่เป็นการง่ายเหมือนกันนะที่จิตจะตั้งมั่นและเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วก็ไม่เป็นการง่ายที่จะเฉยๆกับจิตตั้งมั่น มักจะยินดีพอใจ ออกมาหลุดออกมาแล้วก็โอ้เสียดายมาโอ้เมื่อกี้ตั้งมั่นสงบดีมากเลยอยากได้อีกอย่างนี้เห็นไหมไม่อุเบกขาอีกแล้ว <coughs> นั่นก็คือทุกผัสสะจะผัสสะทางธรรมารมณ์ผัสสะทางกายตาหูจมูกลิ้นกาย หรือใจ ให้เฉยๆเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาแล้วกรุณาแล้วมุทิตาชื่นชมยินดีที่เขาทำความดีแล้ว เฉยๆเป็น นะ เฉยๆกับอารมณ์พูดง่ายๆรู้มาเฉยๆรู้มารู้อะไรมาทุกอายตนะแล้วเฉยๆพอแล้วเนี่ย หรือเหมือนผู้เจ้าท่านตรัสว่าสัตตวิหารธรรม6ประการอันพระอรหันต์ขีณาสพทำได้เนี่ยก็คืออยู่อุเบกขาได้ เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายจิตสัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แล้วพระอรหันต์ขีณาสพนั้นก็ตั้งไว้ซึ่งอุเบกขา ไม่ยินดียินร้าย พระอนาคามีก็นี่วางสัมผัส ทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าอายตนะแล้วก็วางอุเบกขา <coughs> ไม่ยินดียินร้ายในอายตนะทั้งห้านี้ นั่นคือท่านวางราคานุสัยปฏิฆานุสัยได้สังโยชน์ตัวที่4ที่5ของสังโยชน์เบื้องต่ำ วางพอใจได้วางไม่พอใจได้ อันเกิดจากอายตนะห้าของกาย อุเบกขาได้ ในอายตนะทางกายที่สัมผัสรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมา ตลอดอนาคามี นะ นี่ลักษณะอุเบกขาเนี่ยหลายๆแบบที่เป็นพุทธวจนะนะก็ยกมาให้เราได้เปรียบเทียบดูนะ เพราะฉะนั้นก็ง่ายๆก็คืออยู่อุเบกขาเฉยๆนิ่งๆว่างๆใจว่างๆเคลื่อนปุ๊บกลับมาอยู่ที่เดิมเคลื่อนปั๊บกลับมาอยู่ที่เดิม เหมือนกับว่าสักแต่ว่ารู้รับรู้แล้ววางซะเฉยๆรับรู้แล้ววางซะเฉยๆกลับมาอยู่ตรงนี้แค่นั้นเองพอละ